สวัสดีค่ะ มื้อนี้อีทสิพาทุกคนมาเบิ่งข้าวซีรีส์ของเฮาเนาะ อันนี้ก็คือซีรีส์ค่ะ กล่องนี้ใส่ข้าวได้หมดนาเลย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งผลลัพธ์กะเดี๋ยวเฮาเบิ่งนาข้าวของเฮาก่อนเนาะ นาข้าวของเฮานี่ใส่ซีรีส์อย่างเดียวจ้า บ่มีปุ๋ยเคมี บ่มีปุ๋ยอย่างอื่นเลย ฮวงข้าวนี่ก็จะใหญ่ เบิ่งค่ะ ฮวงข้าวของเฮานี่สิใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีน้ำหนัก ได้ฮวงเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยจ้ะ แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้เด้อ ฝั่งนี้จะเป็นนาข้าวที่ใส่ซีรีส์อย่างเดียวคือกันจ้ะ จะแข็งแรง ฮวงใหญ่นะคะ งามคักปีนี้ ใส่ซีรีส์กล่องเดียวนะคะ บ่ใส่ปุ๋ยอย่างอื่นเลยค่ะ ซีรีส์กล่องนี้นะคะ กล่องเดียวที่อีทถืออยู่นี่นะคะ กล่องนี้เลยจ้ะ กล่องนี้ใส่กับข้าวได้ 40 ไร่ ปีนี้ใส่ซีรีส์กล่องเดียวค่ะ ลงทุนด้วยเงินหลักพันนะคะ เดี๋ยวปีนี้สิขายข้าวเอากำไรหลายๆ ค่ะ ไผอยากได้กำไรหลายในการเฮ็ดนา การปลูกผัก การทำเกษตรนะคะ อีทแนะนำตัวนี้เลย ใส่ซีรีส์ค่ะ ตัวเดียวได้ 40 ไร่ ตกไร่ละ 30 กว่าบาท ผู้ใดสนใจก็ทักหาตัวแทนได้เลยค่ะ